รวบรวมโทรศัพท์มือถือ ห้าจี ราคาไม่เกิน แปดพัน บาทที่น่าสนใจอัปเดตประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมขายในประเทศไทยแล้ววันนี้ มีรุ่นไหนเด่น รุ่นไหนน่าสนใจบ้าง เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตเพิ่มเติมกันครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที เป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ แต่ก่อนที่ข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเราด้วย เพื่อจะให้พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกเลย เราจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือที่มีความน่าสนใจสำหรับสายงบน้อยนะครับ ห้าจี ไม่เกิน แปดพัน บาท รุ่นที่เราแนะนำนะครับ เราไม่ได้เรียงตามลำดับแบบรุ่นนี้ดีมาก คะแนนเยอะมากก็เลยขึ้นมาอันแรกนะครับ เราแค่เรียงตามลำดับเฉยๆนะ มาที่รุ่นแรกครับ Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสอง ห้าจี ในราคา แปดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ เป็นมือถือ ห้าจี ตระกูล A Series ที่ให้ความน่าสนใจอยู่พอสมควร โดยราคาเนี่ยอาจจะแบบดูเกินกว่าที่เราคาดการไปเล็กน้อยนะ แต่ตัวนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดร้อย ห้าจี มีแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ที่ชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ หน้าจอยังมีดีไซน์ติ่งทรงหยดน้ำนะครับ ที่เรียกว่า Infinity V Display ขนาดก็ใหญ่อยู่ที่ หกจุดหก นิ้ว Full เอช ดี Plus ให้แรมมา แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รวมถึงกล้องหลัง สาม ตัว เลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล Ultra Wide ห้า ล้าน แล้วก็กล้อง Depth Sensor สอง ล้านพิกเซลครับ มีสีสีได้แก่สีม่วง สีเขียวมิ้นท์ สีเทานะครับ แล้วก็น่าจะมีสี Brain อีกสีหนึ่ง โดยราคาอยู่ที่ แปดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ มาต่อที่รุ่นที่สองครับ Realme แปด ห้าจี ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น แรม สี่ กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซึ่งเขาจะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ เป็นมือถือ ห้าจี ป้ายแดงจากทาง Realme ที่มีจุดเด่นในเรื่องของการเชื่อมต่อเครือข่าย ห้าจี ตามชื่อของเขา แบบ Duo ห้าจี SIM ด้วยชิปเซ็ต MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย ห้าจี ให้ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และตัวเครื่องเนี่ยบางเป็นแค่ แปดจุดห้า มิลลิเมตร พร้อมกับฝาหลังที่สะท้อนแสงนะครับ ด้วยไฟ dynamic ที่เรียกว่า Dynamic Speed Light มีหน้าจอไร้ขอบนะครับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ Ultra Smooth Display หกจุดห้า นิ้ว ความคมชัด Full เอช ดี Plus ครับ พร้อมค่า Refresh Rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ Touch Sampling Rate หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ โดยจะมีแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ การชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ กล้องหลัง สาม ตัวเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซลครับ ต่อไปที่หนึ่งรุ่นคือ vivo Y ห้าสิบสอง ห้าจี ครับ ในราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นสมาร์ทโฟน ห้าจี น้องใหม่จากตระกูล Y Series นะครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดร้อย จับคู่กับ แรม สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มีหน้าจอไร้ขอบ หกจุดห้าแปด นิ้ว Full เอช ดี Plus แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ แล้วก็การชาร์จที่เร็วถึง สิบแปด วัตต์ กล้องหลัง สาม ตัวเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รวมถึงลำโพงเสียงที่เรียกว่า Super Linear Speaker หนึ่งหกหนึ่งสอง นะครับ ที่ช่วยเพิ่มอรรถรสในการได้ยินด้วย พอร์ตการเชื่อมต่อหูฟัง สามจุดห้า มิลก็มีมาให้นะครับ ครบถ้วนอยู่ ต่อไปที่ Moto กันบ้าง Moto จี ห้าสิบ ห้าจี ครับ ตัวนี้เสนอราคาอยู่ที่ เจ็ดพั พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ เป็นสมาร์ทโฟน ห้าจี ระดับกลางที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานในชีวิตประจำวันที่ราบรื่น โดยจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล Max Vision หกจุดห้า นิ้ว ที่ลื่นไหลด้วยอัตรา refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย สามารถรับมือกับการใช้งานทุกรูปแบบนะครับ พร้อมกับหน่วยความจำภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ให้เราสามารถที่จะถ่ายรูปต่างๆได้เป็นอย่างดี พร้อมกันนี้ยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ การชาร์จที่เร็ว Turbo Power ยี่สิบ วัตต์ กล้องหลัง สาม ตัวเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เทคโนโลยี Quad Pixel นะครับ แล้วก็มีกล้อง Macro Vision สอง ล้านพิกเซล และ Depth Sensor สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า สิบสาม ล้านพิกเซลครับ ครบถ้วนด้วย ยู เอส บี Type C ด้วย ต่อมามาอยู่ที่ฝั่งของ Poco กันบ้างนะครับ Poco เอ็ม สี่ Pro ห้าจี ในราคา เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้ก็เปิดตัวไปไม่นานนะครับ เป็นมือถือ ห้าจี ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ ให้ แรม มา หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทั้งยังมีแบตเตอรี่ถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ และรองรับเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็วถึง สามสิบสาม วัตต์ Fast Charging เหมือนการดีไซน์แบบใหม่ พร้อมกับแถบสี่เหลี่ยมสีเหลืองในแนวนอนอะไรเงี้ย สวยดี มี สอง ตัวนะครับ กล้องของเขาเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ กล้อง Ultra Wide แปด ล้าน ตัวนี้เนี่ยหน้าจอมีการเจาะรูวางกล้องหน้านะครับ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ Dot Display แอล ซี ดี หน้าจอ หกจุดหก นิ้ว Full เอช ดี Plus ครับ ตัวนี้มี Dynamic Switch Display นะครับ Refresh Rate ปรับตามอัตโนมัติตามคอนเทนต์ที่เราดู ลำโพงสเตอริโอแบบคู่ด้วย รวมมอเตอร์นะครับ Flagship X Anisotropic Motor นะครับ ที่ช่วยในเรื่องการกันสั่นสะเทือนขณะเล่นเกม อ่ะ ก็ต้องให้อรรถรสที่ดีแหละ ก็ไม่รู้ว่าประสบการณ์ในการใช้งานจะเป็นประมาณไหนเนาะ มาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด นะครับ เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสองจุดห้า ต่อมาที่ Redmi Note สิบ ห้าจี ครับ ตัวนี้ RAM สี่ กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สมาร์ทโฟน ห้าจี ราคาประหยัดรุ่นใหม่จากทาง Xiaomi นะครับ ที่จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดร้อย รองรับการเชื่อมต่อเครือข่าย ห้าจี พร้อมในเรื่องของการใช้งานที่ยาวนานกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ การชาร์จที่เร็ว สิบแปด วัตต์ Fast Charging มีหน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดห้า นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus ให้กล้องหลังมา สาม ตัวครับ ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลด้วย เรียกได้ว่าทุกรุ่นที่เรานำมาเสนอเนี่ยเป็นรุ่นที่น่าสนใจนะ แล้วก็มีสเปคที่แรงด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุดคือมันเชื่อมต่อเครือข่าย ห้าจี นะครับ ซึ่งเสน่ห์ภาพของกล้องแต่ละรุ่น แล้วก็ดีไซน์ของตัวเครื่อง และรวมถึงราคาเนี่ยก็แตกต่างกันออกไปนะครับ เพราะนั้นเนี่ยแต่ละรุ่นอาจจะแบบเหมาะกับแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน เพราะนั้นดูตามสไตล์ที่เราชอบนะครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อโทรศัพท์มือถือของทุกท่านนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย